พระอาจารย์คะ คุณแม่มีสามีใหม่ ที่แนะนำแต่เรื่องไม่ดี ควรทำอย่างไรดีคะ
จากเรื่องราวที่เล่าก็เหมือนกับว่าคุณแม่ไปมีสามีใหม่ใช่ไหมแล้วก็สามีใหม่ก็คงจะแนะนำในสิ่งที่ไม่ค่อยดีแต่คุณแม่ก็รักเขาอะแล้วก็เชื่อเขาหมดลูกเตือนยังไงก็ไม่เชื่อมันก็มีปัญหาเยอะ เริ่มต้นนะ ตั้งหลักตัวเราเองให้ดีก่อน ดูจากเรื่องนี้เนี่ยเข้าใจว่าเจ้าตัวคงน่าจะทำงานแล้วนะแต่ว่าอาจจะยังอยู่กับแม่หรือว่าอยู่ใกล้กันหรือยังไงเนี่ยอันนั้นไม่ได้ให้รายละเอียดแต่เป็นว่าเราทำงานทำการแล้วก็ พยายามสร้างฐานะเราเองให้ได้ก่อน หากคุณแม่ท่านเองก็ยังอายุไม่เยอะท่านก็ยังทำงานอยู่ได้รายได้เนี่ยมีรายได้ก็โอเคแต่เราเองก็ควรจะมีส่งให้ท่านบ้างรายเดือน พอสมควร ให้พอเหมาะกับรายได้ของเราและขณะเดียวกันเก็บไว้ต่างหากก้อนหนึ่ง คือให้เลยตอนนี้เนี่ยส่วนหนึ่ง เป็นการแสดงความกตัญญูแต่ขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งเก็บเอาไว้ฝากแบงก์ไม่ก็ได้ แล้วก็เกิดถึงคราวท่านอายุเยอะขึ้นแล้วเลิกงานเลิกการไปแล้วเนี่ยหรือมีปัญหากับสามีใหม่อะไรแล้วถึงคราวจำเป็นต้องใช้เงินก้อนอะไรบางอย่างบ้างเราจะได้มีส่วนที่เก็บเอาไว้ตรงนั้นไปส่วนช่วยเสริมให้ท่านไง ให้คิดอย่างนี้แล้วก็ ถ้าพูดแล้วท่านฟังก็พูดถ้าดูแล้วพูดแล้วท่านยังไม่ฟังก็อย่าเพิ่งไปพูด ต้องรอจังหวะหรือหาคนที่ท่าน ฟังคำพูดของเขามาพูดแทน ลูกจะไปสอนแม่สอนพ่อนะมันยากอ่ะก็ต้องหาคนที่เขาเชื่อฟังเนี่ยมาช่วยแทนพอใจเรานิ่งๆวางแผนไว้อย่างดีแล้วเนี่ยเราจะค่อยๆเห็นทางออกว่าควรจะแก้ปัญหาอย่างไร ไม่วนตัวเองอยู่ในปัญหาอย่างปัจจุบันหาทางออกไม่เจอ หงุดหงิดหรือว่ากังวลเป็นห่วงท่านด้วยรักท่านด้วยท่านกำลังจะถูกหลอกนะแต่พูดแล้วท่านก็ไม่ฟังเราทำไงดีกลุ้มอะไรเงี้ยนะพอเรากลุ้มไปอย่างนั้นปั๊บใจเราเองมันก็เศร้าหมองไปด้วยก็ยิ่งไม่มีกำลังใจทำอะไรใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งหลักให้ได้แล้วก็รู้ว่าเราต้องทำยังไงแล้วก็เดินหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสุดท้ายเราก็จะไม่ทุกข์มากเกินไปแล้วก็ ยืนหลักได้อย่างมั่นคงถึงคราวท่านถลาล้มเราก็ช่วยประคองได้เจริญพร